นตังเฮาหน่อย เพราะมันเป็นวัดรวม ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเดี๋ยวมารวมเทศธรรมนะ พอเย็นพอค่ำไปดูแอลพอวัดไข่เพราะมันเอามาสุกแบบบ่ายแก่แก่เย็นละก็เลย ไปถามสอบถามว่าจะมาเรียนธรรมะเรียนกรรมฐานได้ยังได้ยังได้ อืมพระปีเลี้ยงกับพาไป ไปกราบหลวงปู่
อันนั้นแต่อายุอายุประมาณสามปีเนาะเดี๋ยวเนาะ
มันถึงเดียว
ถึงบ่
เออเช้าอ่ะ
อายุสามปีเนาะสาวเนาะ
มันอะ จะเช้าอ่ะ
อืม ประมาณ
มัน ประมาณประมาณ
ใครจะเก่งนะเนาะ
ว่าใจ ว่าใจเช้ามันถึงเดียว
สิบเจ็ด สามปีสิบแปด
เจ็ด แปด
สิบแปดเนาะ สิบสี่ไปหกเจ็ดว่า
เก้า เช้ามันนะพออยู่วัดตาพา อยู่มันสิบหกสิบเจ็ด แปด เก้าเช้า อยู่สามปีอายุสาว
เจ้าเนาะ
อายุสิบสิบแปดสิบเก้าละ ที่ไปเรียนกรรมฐาน
ประมาณสิบเก้าเนาะ
สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
พอไปถึง เขาไปหา
ไปครับหลวงปู่หลวงครูบาพรหมจักโกเนี่ยเป็นหนังฟังธรรมคน หนังเหมือนหนังรอเลย เขาไปกราบกัน
หลวงหลวงปู่ยังก็ครับหลวงปู่ยังก็
หลวงปู่ครูบาพรหมจักร
ธรรมจักโก
ธรรมจักร
ครูบาธรรม
พรหมจักโกครูบาพรหมาพรหมจักโก นะ
หลวงปู่
ครูบาพรหมาพรหมจักโก
ครู ครู ครูบา พรหมา ธรรมจักโก นั่ง
เป็นหนัง หนังฟังธรรม แล้วหนังเก้าอี้แล้วมัน
เขาทำนิ่งๆเลย
พอพออันพระปีเลี้ยงนั้น จะเข้าประตูไปหาในศาลาน่ะเปิดเหลียวแบบเย็นๆเลย เราแผ่ความเย็นไปให้ จากที่ห้อนๆใจห้อนนะ กังวลกระวายนะเย็นหมดเลยโว้
อืม
เราการไปกราบ
ส่วนกระแสจิตไปเนาะ
นะ มันแผ่เมตตาเย็นรับเลย เราไปกราบ กราบของ นักขนาด
พี่ไอ้ฝึกอยู่บ้านมาแล้วเนาะ
เก็บสุดสาว
บาท
กะเลียง กะเลียงนี่
พุทธบาทธรรมะเนาะ
เป็นศิษย์สายหลวงพ่อครูบาวงปู่ครูบาวง
มะ
ครูบาวงเนี่ยเป็นศิษย์หลวงปู่ครูบาพรหมา ศิษย์เอก หลวงปู่ครูบาพรหมา
อันคนที่คนอันหลบที่ป้าพระอาจารย์ไม่อยู่นะเป็นเป็นลูกศิษย์ของ
ครูบาวงหลวงปู่ครูบาชัยวงศานะ
อ๋อ
อะไรที่ วัดกับศิลปะสร้างทั้งนั้น ครูบาขาวปีนี่เป็นนักศิลปะครูบาศรีวิชัยมาครูบาครูบาขาวปีเฉพาะองค์ครูบาพรหมกับศิลปะนั่นนะละ
ปี
มาไปอยู่ในแหล่งศิลปะทั้งนั้น
อืม
แต่พยายามสอนเนี่ยเราแย่งพอ ครูภาครักจำ
ครูบาวงนี่เป็นลูกศิษย์ครูบาพรหมบ่พรหมาบ่
ผมมา เป็นศิษย์เอก ศิษย์ศิษย์รุ่นแรกๆนะ
อืม
ศิษย์แต่เป็นเน้นมาละเป็นอุปชา ครูบาพรหมาเนี่ยเป็นอุปชา
ครูบาศรีครูบาขาวปี
เป็นพระ เป็นเป็นพระ บาปี
ครูบาศรีวิชัยนี่เป็นศิลปะนั่นเนาะ
นักศิลปะเขาไปอยู่นักอยู่กับนักศิลปะเลยชอบอะ เรียนนอกเรียนรู้นอกธรรมดานอกนี่
อาจารย์เคยปะอยู่กันเนาะครูบาศรีวิชัยเนาะ
ไปป้ายเมียว
อืม ตอนนั้น
บ่เกิดกำเตียไปว่า
เกิด อืม
มันเสียไปตอนที่เขาไปอยู่วัดบาเมานั้น
หลายปีอะ
เอา
เมินอยู่เนาะ
ห้าสิบปีกะ ห้าสิบปีหกสิบปีกะห้าสิบ เอาเขียนหนังสือ มันจงเก่งแล้ว เขียนนั้น ตัวอันนี้กะ ตัวเหลี่ยมตัวเงาเนี่ย เหมือนคือบังคับมือเขียนสุภาษิต
ตัวซ่อน ตัวซ่อน
เอาสั้นสุภาษิตลงในหิน
อืม
เอาสิวหืออันสองอัน ไปหมดนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนัตถิปัญญาสมาอาภาเนี่ย
เจาะหินเลย
ปัญญา แสงสว่างเสมอปัญญาไม่มีหลายๆอย่างลงหินลงแผ่นหินหินมันนัก
แสงสว่างเสมอ
เขียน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 ยังยังกับฝึกแกะหินวาดไปเลย วาดพุทธรูปเขียนสุภาษิตวาด ทำไปวัด หลายๆวัดก็มาให้เจาะไม้นี่ หลายวัดแต่ละวัดละวัดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าอย่างนี้ เราก็ชอบทำ นั่นนี่จิตอาสาให้เป็น ทำให้เป็นไร พุทธรูปนี่ใหม่ๆงามของมองของให้คนอื่นไปบอกให้โยมของ หลายร้อยองค์นะองค์น้อยเก่านี่นี่ คือ จำไว้
ประมาณเก้านิ้วเนาะ
เราหลายร้อย
อ่า
เราก็เอาหมดอะงามผ่องมางามผ่องโยมนะ
ตามวัดต่างๆ
คัดเงาคัดอย่างให้ดีๆนะ จัดไปทั่วครับ เสริมบารมี โยมกับฮือทุนเขาไปเสียง ขยักเป็นอย่างเปิดทำละ เราต้องปฏิบัติ <laughs> อยากด้วยตัณหาล่ะ ว่าสร้างศาสนาสร้างสาธารณประโยชน์ เราจะเนี่ยใดก็เนี่ยวาสนาเขามันน้อยอย่างนี้ ฝึกฝนทุกด้านเลย ดูเจ้าไทยก็จะมาตีอยู่ก็มี เดือนสามเดือนถึงเดือนที่สิบนี่ แรกๆในสมาธิดีนิ่งมัด แรกๆถึงเดือนที่ที่สิบก็ใกล้จะครบปีนี่จะอยู่สิบปี เอา วิฟุ้งซ่านล่ะวิปลาส วิ
เก็บผ้านั้นผ้า
ฟุ้งซ่านพอนั่งสมาธิก็ลงเหวทุกทีมันมี หน้าเห็นเป็นเหวเป็นหน้าผาเป็นเล็กเป็นหลาวนี่ ดิ่งเข้าไปโว้ปัก ตัวทะลุเป็นเลือดเจ็บปวด อยู่ได้เลยแตกเลย มันบอกว่านี่นี่นี่ฟุ้งซ่านนี่ ที่เกียดเพิ่นก็เลยตัดสินใจจะเอาจุดนั่นแหละเป็นที่พักปรากฏปฏิบัติธรรม สมาธิดีอย่างดีสัปปายะบิณฑบาตกำไกกันไป นั่งอยู่หันหลายหมื่นหลายวัน เป็นแรมเดือนแรมปีได้สมาธิได้นิมิต นิมิตทั้งนั่งก็ดีทั้ง ฝันก็ดีนี่ฝันว่าไดโนเสาร์เต็มหมด ในป่านั้นเขานั้น ไดโนเสาร์ก็มีสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์ทำกำตัวใหญ่ ไดโนเสาร์ก็ตัวใหญ่ อ่า สัตว์เลี้ยงชนิดไดโนเสาร์สมัยนั้นแหละไดโนเสาร์คนกับตัวใหญ่ เห็นบ่อยๆบ่อยๆ ก็เก็บความสงสัยไว้เหมือนกันคงจะเป็นนิมิตธรรมดาก้าคิดว่าในใจนั่นแหละ ทีนี้ก็เลย ตัดสินใจจะเอาตรงนั้นน่ะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นวัด ตั้งสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์เท่านั้น เออคนขุดกะ ขุดเขานั่นลงไปขุดแปลงศาลาขุด กุฏินี่กะไปเจอกระดูก สองสามเมตรขุดลงไปสามเมตรพบกระดูกไดโนเสาร์ ชนิดใดอ่ะที่ภาคอีสานน่ะ พบเลยโอ้เลยแตกตื่นกันที่นี่ไม่ได้สร้างอะไรจุดนั้น คนก็ ดังนักสงฆ์ถ่ายรูปถ่ายยังลงหนังสือหนังสือพิมพ์ลงหนังสือสาร ปะ มันศูนย์อะศูนย์อันมันยังทุกอย่างเลยคนคนเดียวมันจะเอาทุกอย่างนะมันมันเปลี่ยนไปไม่ได้นะ แล้วพุทธเจ้าวันจบสิบแปดสาขาตั้งแต่เป็นเจ้าชายนะ ศาสตร์นะ จบมาสิบแปดสาขา เอาหูสูตรมีหลักสูตรมีกฎมีเกณฑ์เรียนแบบมัวๆนี่ ทำความดีนั่นน่ะไม่ได้หวังสักอย่างอ่ะ เราจะทำความดีเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเพื่อวันเมืองปัญหาที่เราหันถึงวันนี้มันปัญหาความยากจนความอดอยากแค้น อดอดอยากอยาก ปัญหาเหลื่อมล้ำปัญหา สิ่งแวดล้อม เป็นพิษ มันทำมือกิดมือกึดมือคิดมือหยังหมดเราจะยะจะได้ จะช่วยได้จะได้แนวทางเหล่านี้ ที่ที่พอเราได้ผ่านได้ผ่านหูผ่านตาผ่านประสบการณ์ มาเหล่านั้นเอามาพัฒนา เอาไปอยู่ในเหลียงแหล่งเจริญ แล้วก่อนที่มันเจริญประวัติก็ทุลักทุเลอย่างครูบาหลวงปู่ครูบาชัยครูบาพรหมาครูบาศรีวิชัยครูบาวงศ์ครูบาขาวปีก็ผ่านอุปสรรคนั้นนะก็มาถึงจุดนี้คนมากินอานิสงส์เป็นคนมาเที่ยวมาแอวมาไว้ <coughs> ร่างกายสละหรือประวัติวัดที่เป็นสร้างไว้ นี่เราก็จะจะมาพัฒนาทางบ้านเฮาในเมื่อว่าปณิธานเก่าเนี่ยย้อนมา เรามีรอยพระบาทอยู่แล้วเราจะต้องมาพัฒนา ให้มันเจริญเพราะบ้านเฮามันกันดาร <coughs> ทุรกันดารมีไผหูจักมีไผมาแอวมามันตั้งสุดตั้งตึก แล้วก็ดอย ไว้ไว้อ่าน <coughs> ก่อนจะมีดอยฟังฟังงามหม่อนหิงลงไหล อ่านหมดอะ อ่านสถานที่ท่องเที่ยวพบดอยภูทับเบิก ภูหินล่องก้าภูทับเบิกดอยภูกระดึง ภูชีฟ้าภูกระดึงภูหลายที่เอาผลมีหมอกมีทะเลหมอกมีหยังนี่ประจวบกับบ้านเฮานี่มัน อ่ามีนายทุนเขาเลยทำตัดไม้ทำลายว่าสิ่งเหล่านี้เฮาฝังใจแต่น้อยมาละ <coughs> ตั้งแต่ที่เข้าป่าเข้าดอยยาไห่ยาสวนด้วยก่อน ชีวิตของคนหันมาอนุรักษ์ป่า <coughs> มีใจ ฮักป่าฮักสิ่งแวดล้อมต้นน้ำลำพังป่า ไม้ปลูกจิตสำนึกให้คนรุ่นนี้ไปหาจุดท่องเที่ยวจุดขาย บ่ใจบังเอิญ บ่ใจบังเอิญในเรื่องนี้คนที่ไปลงข่าวลงเฟซจะหาว่าสิ่งสิ่งมาทดแทน ทดแทนทดแทนที่ว่าคนตัดไม้ทำทำลายภูเขาสัมปทานเนี่ยหาแหล่งท่องเที่ยวหา หามาทดแทน สื่อข่าว หรือไปจุดประกายบรรเทามันน่าจะมี <coughs> ได้แปลงถาดสามจิกขึ้นมาเนี่ยก็คับแคบหมอกก็งามอยู่อะไรเป็นห้าสิบเป็นร้อยใหญ่ดอย ดอยมันกว้างขึ้นที่มาคือดอยฟ้างามสำรวจสำรวจก่อนหน้านั้นแหละ แต่ว่าสามจิกนี่มันเป็นจุดเด่น จุดจุดที่ว่ามองจังหลุมหัน มันมันหมดนะเนี่ย
สะท้อนแสง
เลยเอาโอ้อันไหนฮะนะของเก่าตัวใดเก่ากว่าธาตุทั้งหลายนี่ สาลิกธาตุอย่างก็ดีเนี่ยมันจุในให้หมดนะ มีแสงปุ่งอยู่ของศักดิ์สิทธิ์ออกแปลงหูให้เป็นเนี้ย อ่าสออนุกนั้นอยู่สวนปุ่นนะห้วย ห้วยหอมห้วยอย่างปุ่นนะหันวันศีลเมื่อคืน